รักแท้คือกรุณา บทที่สี่ ความขัดแย้งในครอบครัว และการเยียวยาด้วยความรัก ท่านววชิระเมธี อาตมาคิดว่าสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่อ่อนไหว พร้อมกันนั้นก็เป็นสถาบันที่เป็นจุดตั้งต้นของความดีงามในชีวิตของคน มากกว่าสถาบันอื่นใดทั้งหมดทั้งสิ้น ที่บอกว่าเป็นสถาบันที่อ่อนไหว ก็เพราะว่าถ้าคนสองคนซึ่งเป็นผู้ก่อร่างสร้างสถาบันครอบครัวนั้นขาดธรรมะ ครอบครัวก็จะพังลงมาในพริบตา และที่บอกว่าเป็นจุดตั้งต้นของความเข้มแข็ง ก็เพราะว่าถ้าผู้ที่สร้างสถาบันครอบครัวขึ้นมา เป็นผู้ที่มีธรรมะ ในสถาบันครอบครัวนั้นอาจจะเป็นสถานที่อุบัติของมหาบุรุษก็ได้ นักปราชญ์ราชบัณฑิตก็ได้ คนของโลกอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ หรือมหาตมะคานธีก็ได้ แต่ถ้าในสถาบันครอบครัวนั้นมีปัญหา แน่นอนที่สุด สถาบันครอบครัวจะเป็นที่มาของมหาโจรที่เกิดมาเพื่อล้างผลาญมนุษยชาติก็ได้ หรืออาจจะเป็นที่อุบัติของคนที่เกิดมาปล้นชาติปล้นแผ่นดินก็ได้ หรืออาจจะเป็นที่อุบัติของสัตว์นรกในนามของคนคนหนึ่งก็ได้ เห็นไหม สถาบันครอบครัวจึงเป็นทั้งจุดที่ละเอียดอ่อนหรืออ่อนไหว และเป็นทั้งจุดที่เข้มแข็งของมนุษยชาติของเรา ถ้าหากคนซึ่งอยู่ในสถาบันครอบครัวมีปัญหากัน อาตมาภาพขอแนะนำว่า หนึ่ง ให้ระลึกถึงคุณงามความดีเก่าๆ ซึ่งกว่าที่เราจะคบกัน กว่าจะแต่งงานกัน กว่าจะร่วมสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันมานั้น เราต่างก็เคยประทับใจในคุณงามความดีของกันและกันมาก่อน ทุกครั้งที่เราโกรธ เราเกลียดกัน นึกถึงคุณงามความดีเก่าๆ ก็จะทำให้จิตใจนั้นอ่อนโยนลง สอง ให้คำนึงถึงตัวเองและภรรยาว่า หากเราทำให้เขาทุกข์ เราก็ทุกข์ด้วย ฉะนั้นเราไม่ควรทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุกข์ เพราะถ้าเราทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุกข์ มันก็สะท้อนกลับมาอยู่ดีว่าตัวเราก็ต้องทุกข์ด้วย ถ้าเราเป็นคนที่มีความสุข คนที่อยู่ใกล้เขาก็ต้องสุข ใช่ไหมล่ะ ตรงกันข้าม ถ้าเราเห็นคนที่อยู่ข้างหน้าเราเป็นทุกข์ แสดงว่าเราก็ต้องทุกข์แล้ว ฉะนั้นควรบอกตัวเองว่า เราควรเป็นหน่วยความสุขเคลื่อนที่ อย่าเป็นหน่วยความทุกข์เคลื่อนที่ในครอบครัวเลย สาม ให้เรียนรู้ที่จะถอยไปข้างหน้า เวลามีปัญหาให้ทิ้งพยศลดมานะละทิฐิ บอกตัวเองว่าบางครั้งก็ต้องถอยหลังกันคนละก้าว เหมือนที่พระนางวิกตอเรียกับเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดทะเลาะกัน แล้วเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดไปขังตัวเองอยู่ในห้อง พระนางเจ้าวิกตอเรียตามไปเคาะประตู เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็ถามว่าใครเคาะ พระนางเจ้าวิกตอเรียก็บอก ฉัน ราชินีแห่งเกาะอังกฤษ เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดโกรธมากที่ถูกศรีภรรยากดขี่ข่มเหงศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ ด้วยการเอายศศักดิ์อัครฐานมาข่มสามีซึ่งเป็นสามัญชน สามชั่วโมงต่อมา พระนางเจ้าวิกตอเรียทนเหงาไม่ได้ ไปเคาะประตูใหม่ เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดถามว่าใครเคาะ พระนางวิกตอเรียบอกว่า ดิฉันเองที่รัก ภรรยาของคุณไงคะ พอได้ยินภาษาที่อ่อนหวาน และตอบด้วยศักดิ์ที่เสมอกันอย่างนั้น เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดจึงเปิดประตูมาสวมกอดกัน นี่คือศิลปะแห่งการถอยไปข้างหน้า นั่นคือพระนางเจ้าวิกตอเรียยอมทิ้งยศศักดิ์อัครฐาน วางอีโก้ของพระนางลง แล้วมาคุยกับพระสวามีในฐานะคนสามัญ เรื่องก็เลยจบลงแบบ happy ending สำหรับคู่สามีภรรยาทั้งหลายที่มีปัญหาครอบครัว หลังจากทดลองใช้วิธีต่างๆแล้วไม่ได้ผล ขอแนะนำให้เรียนรู้ที่จะถอยไปข้างหน้าดู แล้วก็จะเห็นว่ามันคุ้มค่ากับการถอยจริงๆ บางทีเวลามีปัญหาในสถาบันครอบครัวแล้วแก้ไม่ตก จะไปข้างหน้าก็ไม่ได้ จะถอยหลังก็ไม่ได้ ก็เลยมีการโยนชุดความคิดชุดหนึ่งเข้ามากลางวง แล้วบอกว่า เราคงเกาะกันมาแต่ชาติปางก่อน เป็นผีแห้งกับโลงผุ เป็นคู่เวรคู่กรรม แท้ที่จริงคู่ไหนก็ตามที่เริ่มสรุปอย่างนี้ สะท้อนแล้วว่าคุณยอมจำนนต่อปัญหา ปัญหาทั้งปวงมีไว้ให้แก้ไข แต่คนส่วนใหญ่ชอบแก้เคล็ดและยอมจำนน ดังนั้นเวลามีปัญหาให้เราทั้งหลายเปิดใจ เปิดตา เปิดหูให้กว้าง บอกตัวเองว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาให้ดีที่สุด อย่าเพิ่งลงบทสรุปว่า เธอและฉันเป็นคู่เวรคู่กรรม เพราะพระพุทธเจ้าตรัสถึงคู่ของชีวิตไว้ถึงเจ็ดแบบ ไม่ได้มีแต่คู่เวรคู่กรรมเท่านั้น มีทั้งคู่สร้าง คู่สม คู่ชื่นชม คู่ระกรรม คู่ภรรยาแก้ว สามีแก้ว แล้วก็คู่กัลยาณมิตร นี่มันมีตั้งหลายคู่ ทำไมมาสรุปเสียแล้วว่า คู่ของคุณนี้เป็นคู่เวรคู่กรรมในเชิงลบ ทำไมไม่เป็นคู่สร้าง คู่สม ทำไมไม่เป็นคู่กัลยาณมิตร ทำไมไม่เป็นคู่อารยชนที่เกิดมาแต่งงานด้วยกัน เพื่อเป็นเพื่อนเรียนรู้บนเส้นทางธรรมด้วยกัน พัฒนาชีวิตไปให้ดีที่สุด จนกว่าที่สติปัญญามนุษย์จะวิวัฒนาการไปถึง เปิดตา เปิดใจ เรียนรู้ชีวิตคู่หลายๆรูปแบบ ก่อนจะลงข้อสรุปด้วยการดูถูกตัวเองว่า เราเป็นคู่เวรคู่กรรม ให้เรียนรู้ชีวิตคู่ในรูปแบบอื่น ในมิติอื่นๆ ให้ทั่วถึงก่อน ถ้าเราเรียนรู้ให้ทั่วถึง แล้วจะเห็นว่า เราไม่จำเป็นต้องยอมรับข้อหาคู่เวรคู่กรรม ที่เรามอบให้ตัวเอง เพราะบางทีทางออกมันมีมากกว่าหนึ่งก็ได้